สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ช่องบอยบางบัวทอง264มาแล้วนะครับ ส่วนตัวครับผมศรัทธาในหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ ด้วยศรัทธาอยู่แล้ว แล้วทีนี้ยิ่งรู้ว่าพื้นเพท่านนะครับเป็น อยู่บ้านเดียวกันกับผมด้วยนะครับ อยู่อำเภอพนมไพร นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลหลายๆรุ่นนะครับปลุกเสกที่อำเภอพนมไพรก็เยอะ อย่างบัวใหญ่นะครับผมบัวใหญ่ปี22เนี่ย นะครับผมปลุกเสกที่อำเภอพนมไพรแล้วก็ รุ่นหยดน้ำนะครับผมอันนี้ก็ปลุกเสกที่ แล้วก็รุ่น บัวเล็กนะครับผมบัวเล็กอันนี้ของผมเป็นบล็อกก้อนเมฆเนาะผมก็จะ สะสมแล้วก็บูชา เหรียญท่านให้ได้ครบทุกรุ่นนะครับผม แต่ด้วยตอนนี้นะครับ ทุนทรัพย์เรายังไม่ได้ มากพออันนี้คือบล็อกก้อนเมฆปี22นะครับผม เหรียญออกในปี22นะครับ อันนี้เป็นบล็อกก้อนเมฆนะครับพี่ๆ อันนี้สร้างที่ร้อยเอ็ดนะครับผม วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ด แต่รุ่นบัวใหญ่อะรุ่นบัวใหญ่เนี่ยสร้างที่อำเภอพนมไพรเลยวัดโพไซนะครับผม บ้านเดียวบ้านผมเลย นะครับผมไม่ทราบ นะครับว่าวัตถุมงคลของท่านหลายๆรุ่น นะครับผมปลุกเสกที่ บ้านตัวเอง ไม่รู้เลยนะครับผมก็มาดูประวัติท่านหลายๆอาจารย์นะครับที่รีวิวสอนวิธีการดูเหรียญต่างๆของท่านนะครับว่า เหรียญรุ่นนี้ดูตำหนิอะไรยังไงเหรียญแท้เหรียญเก๊แยกแยะยังไงนะครับผมจุดจ่ายตังดูตรงไหนผมได้ความรู้มากครับยิ่งทำให้ผมศรัทธาท่านมากขึ้น นะครับผม อันนี้จะเป็นหยดน้ำเมืองทอง นะครับ ผมก็จะพยายาม บูชาให้ได้ มากที่สุดนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ครบทุกรุ่นเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นปากน้ำนะครับรุ่น6พระไตรปิฎก นะครับ นี่ก็จะเป็น สมเด็จนะครับผม ออกวัดกลางอุดมเวทนะครับผมน่าจะ รุ่นแรกๆเลยไม่แน่ใจอันนี้คุณยายผมให้มานะครับผมคือเก่ามากนะครับผมซึ่งหลวงปู่สุดนะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ย ท่านเคยบวชที่นั่นนะครับผมโดยมีพระอุปัชฌาย์เมา บวชให้ท่านนะครับผมที่วัดกลางอุดมเวท นะครับผมนี่คือสมเด็จวัดกลางอุดมเวทผมว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับผม อันนี้คือองค์พระธาตุนะครับผม องค์พระธาตุที่วัดกลางอุดมเวท นะครับเป็นองค์พระธาตุ นี่ครับ จะมีเขียนบอกอยู่ว่าพระมหาธาตุนะครับผม ใครไปพนมไพรต้องไปกราบองค์พระมหาธาตุครับไม่งั้นไปไม่ถึงอำเภอพนมไพร นะครับผม ของเก่าแก่มากครับเนี่ย ผมว่าน่าจะโอ้ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยมั้งครับเพราะยายผมก็ จะ90แล้วครับ ท่านเก็บมาตั้งแต่เป็นสาวๆครับพี่ๆ ท่านว่าท่านให้ผมมา ผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ท่านเล่าให้ฟังนะครับผม ตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิดนะครับตอนนี้ผมก็จะ40แล้ว นะครับ ผมก็เก็บนะครับสะสมแต่ผมศรัทธาในท่านนะครับหลวงปู่สุดตอนนี้ผมก็สะสมมาได้แค่2รุ่นนะครับผมก็จะสะสม นะครับเช่าหาบูชามาเรื่อยๆ นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ นะครับ เหรียญสวยครับเหรียญสวยมากเลยนะครับผมเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับสนใจก็ทักมานะครับ ถ้าเป็นหลวงปู่ดุลนะครับ ผม แบ่งปันต่อนะครับ นี่ขนาดผ่านถุงยังสวยเลยครับพี่ๆมาเดี๋ยวน้องให้ดู คมชัดนะครับ2533พ.ศ.ที่สร้างเหรียญนี้นะครับ ลาภผลพลทวีรูเจาะจากหน้ามาหลังนะครับผม ตัดฉีกครึ่งหนึ่งครับ ตัดแค่ 50% 60% เท่านั้นนะครับ พบเจอน้อยนะครับพี่ๆท่านดังอยู่นะครับหลวงปู่ดุล น้องดูใน YouTube อะครับ ในหลวงรัชกาลที่9อะครับเสด็จไปกราบท่านด้วยนะครับพี่ๆ อันนี้น้องก็จะ บูชาไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับหลวงปู่สุดวัดกาหลง เพราะน้องก็มีความศรัทธาท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่หงนะครับผม เนื้อชานหมากนะครับ มันจะเป็นหลวงพ่อกลวยนั่งพานนะครับออกที่วัดอารีทวีมนารามนะครับปี61นะครับผมโค้ดอยู่ตรงนี้ นี่โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็น ปิดตานะครับผมพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับผมสร้างในปีพ.ศ. 2536 เนื้อใบลานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระนะครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านผมนะครับ
ฉา ฉา มันต้องฉา
ขออนุญาตนะครับพี่ๆ23 ตุลา 18โอ้ นี่ครับผมพยายามที่จะเก็บ อันนี้คือพระสูงนะครับ ผมพยายามที่จะเก็บพระทางบ้านตัวเองไว้นะครับพี่ๆ ขออภัยนะครับถ้าบางจังหวะไม่ชัด น้องก็อนุญาตเก็บนะครับ มารีวิวให้พี่ๆดูนะครับน้องก็เป็นมือใหม่แล้วก็ จะศึกษาไปเรื่อยๆนะครับดู ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับท่านสอนใน YouTube นะครับว่า ดูตรงไหนตรงไหนอะไรยังไงครับน้องดูทุกวันนะครับน้องรักมากชอบนะครับ ดูหลายๆอาจารย์นะครับที่ท่านได้สอนนะครับดูทุกวันนะครับ อันนี้ก็ยังมีอนุสรณ์นะครับ122 ปี นะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับผม จะพาพี่ๆมาดูว่า ผ่านไหมนะครับผม พระราคาหลักสิบ นะครับผมถามว่าเอ้ยไปเช่ามันทำไม อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ไม่ได้มีแบบสตางค์เยอะนะครับ บางทีเรา คนทำมาหากินนะครับ ช่วยได้ก็ช่วยนะครับพี่ๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้แพง นี่นะครับ พี่ๆจะให้ผมเท่าไหร่ก็ได้50 60อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้หมดเลยนะครับผม น้องเอามารีวิวให้ดูนะครับ น้องก็ว่าน่าจะเป็นพระแท้นะ แต่ ไม่ได้ตรงตามแบบที่สากลนิยมเท่าไหร่ เนี่ยอย่างเงี้ย เก่ามาก ไม่รู้วัดไม่รู้ที่สร้างครับพี่ๆครับ ถ้าพี่บางคนเห็นแล้วอาจจะรู้ว่า พระสร้างที่ใดวัดไหนพศอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมแบ่งปันความรู้กันครับพี่ๆครับ ยินดีมากๆครับ
ฝากไปที่แบบ
อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสแตมป์ทรงสี่เหลี่ยม รุ่นรักชาตินะครับ นี้เหรียญแท้แน่นอนครับ สร้างในปีพ.ศ. 2546 ถ้าจำไม่ผิดสมัยนั้นท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภไหมครับที่สร้าง เพราะว่า ญาติผมนะครับได้ไปเช่ามา ท่านให้กับมือเลยมั้งแต่จำไม่ผิด นะครับถ้าสนใจผมแบ่งปันให้ นะครับผมเอาไปบูชาก็ได้ครับพี่ครับ50 60ก็ว่ากันไปนะครับผมถ้าไม่มีใครบูชาต่อน้องก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละครับผมก็พอ เอามารีวิวให้ดูนะครับผม องค์นี้หน่อย ผมชอบนะครับจริงๆแล้ว พญาสาริกาใช่ไหม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆอยากแบ่งปันก็ ยินดีเลยนะครับ ผมหลัก10 บาท <laughs> แล้วแต่จะให้น้องครับ50 60โอเค ครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ